เสียงน้ำตกไหลกระทบโขดหิน ไหลรินมาตามกระแส น้ำใส ๆ เมื่อถูกแสงแดดกระทบ ปรากฏเหมือนหยาดเพชรส่องประกายอยู่ในสายน้ำ หมู่เจียมกวักน้ำใส ๆ ขึ้นลูบหน้าลูบคอ เพื่อดับความร้อนและล้างเหงื่อไคลที่ไหลอาบอยู่โทรมกาย จ่าทองใบที่เพิ่งตามมาถึงริมน้ำตก เขาปลดสัมภาระที่แบกเดินมาทั้งวันลงบนก้อนหินก้อนใหญ่ริมน้ำ และวางปืนคาร์บินจุดสามศูนย์พาดไว้กับกองสัมภาระ เฮ้ย อีกไกลไหมล่ะครับพรานคำ จุดที่นั่งห้างที่พรานบอกน่ะ ว่ามีดินโป่งเค็ม หมูป่าหลายฝูงชอบลงมากินดินโป่งที่นั่นน่ะ หมู่เจียมเอ่ยถามถึงระยะทางที่เหลือจากพรานนำทาง จะว่าไปมันก็ใกล้แล้วล่ะครับ บ่ายๆนี้ก็น่าจะถึง เรายังพอมีเวลาเหลือ พวกคุณอยากจะอาบน้ำตกแก้ร้อนกันก่อนก็ยังได้นะ <laughs> พรานตาคำ พรานป่าผู้รับจ้างมาทำหน้าที่นำทางให้คนทั้งสองมานั่งห้างในคราวนี้เอ่ยขึ้น อืม ไม่ดีกว่า พรานคำ เสียงของหมู่เจียมตอบกลับ ฉันกับจ่าทองใบ คันไม้คันมือ อยากไปให้ถึงห้าง อยากให้ค่ำเร็วๆด้วยซ้ำ ถ้าหมูฝูงสัตว์ป่ามันชุกชุมจริงๆ ตามที่พรานคำว่า ฉันจะมีโบนัสเพิ่มให้พรานด้วยเอาซี่ <laughs> ตกลง งั้นเราพักกันสักหน่อย ล้างหน้าล้างตาเสร็จ เราค่อยออกเดินทางกันต่อ พรานคำตอบ พรานคำ พรานป่าผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านโนนดินแดง เขาเป็นชายแก่อายุใกล้หกสิบปีเข้าไปแล้ว แต่ร่างกายยังคงกำยำแข็งแรง รูปร่างกระทัดรัด ปราศจากไขมัน มีแต่มัดกล้ามเนื้อ แลดูคล่องแคล่วว่องไว สมกับเป็นลูกป่า มันเป็นช่วงเวลาที่ใกล้จะถึงช่วงป่าปิดเต็มที นั่นก็คือ ป่าทั้งป่ากำลังเข้าสู่ช่วงหน้าฝน ซึ่งปกติจะไม่มีใครยอมเข้าป่ากันในช่วงนี้ หมู่เจียมที่เพิ่งย้ายมาประจำที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้ไม่นาน เขายังเป็นคนใหม่ต่อป่า ประสบการณ์เดินป่ายังมีน้อย จะว่าไปก็มีแค่ตอนที่ฝึกกับหน่วยงานตำรวจ แต่การออกป่าล่าสัตว์กับพรานนำทาง ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกสำหรับเขา โดยทางโรงพักเพิ่งได้ปืนคาร์บินจุดสามศูนย์มาใหม่ จ่าทองใบจึงชวนหมู่เจียมออกป่าเพื่อลองปืนกัน ทีแรกจ่าทองใบก็เข้าไปหานายพรานในหมู่บ้านเพื่อว่าจ้างให้เข้าไปนั่งห้าง แต่ก็โดนปฏิเสธแทบทุกราย โดยพรานเหล่านั้นให้เหตุผลว่าใกล้ถึงช่วงป่าปิดแล้ว ไม่ควรเข้าป่ากันในช่วงนี้ เพราะข้างในป่ามันแรง คนทั้งสองกำลังจะถอดใจยกเลิกทริปนี้แล้ว แต่จู่ๆพรานคำก็เดินเข้ามาขออาสาเป็นพรานนำทางให้ และยังบอกอีกด้วยว่าจะนำไปยังป่าดินโป่งที่ไม่มีใครรู้จัก ที่นั่นมีสัตว์ชุกชุม เพราะไม่ค่อยมีใครเข้าไปรบกวน ผู้หมู่หนุ่มกับจ่าอาวุโสประจำโรงพักในหมู่บ้านอันห่างไกล จึงตกลงใจกันว่าจ้างพรานเฒ่าให้นำทางให้ เมื่อพักผ่อนกันหายเหนื่อยดีแล้ว นักท่องป่ามือสมัครเล่นทั้งสอง กับหนึ่งนายพรานนำทางจึงออกเดินทางกันต่อ เส้นทางที่ตาพรานคำนำไป มีทั้งขึ้นเขาไต่ลงหุบห้วยลำธาร สักพักก็ขึ้นมาเดินบนด่านสัตว์ ปรากฏรอยเท้าสัตว์ป่าทั้งเก่าและใหม่ เดินย่ำกันเต็มไปหมด แต่ปราศจากรอยเท้าหรือร่องรอยของมนุษย์ย่างกายเข้ามาเลย เป็นไปตามที่พรานคำบอกจริงๆ ว่าป่าที่พวกเขากำลังเข้าไปเป็นป่าบริสุทธิ์ สัตว์ป่าไม่คุ้นเคยกับมนุษย์ เมื่อเห็นคนก็ไม่วิ่ง หลายต่อหลายครั้งที่เดินไปเจอกับสัตว์ป่าขนาดเล็ก อย่างฝานหรือกระจง ที่ขนาดตัวเท่าหมาบ้าน หมู่เจียมยกปืนทำท่าจะยิงก็หลายครั้ง ดีที่จ่าทองใบห้ามไว้ทัน กฎของป่า หากว่าเราตั้งใจจะล่าสัตว์ชนิดไหน ระหว่างทางที่เดิน มักจะมีสัตว์หรือชนิดที่เล็กกว่า เดินหลอกล่อ มาเข้าทางปืน หากเรายิงสัตว์ตัวนั้น ก็เป็นอันหมดหวังว่าจะจับสัตว์ใหญ่ที่ตั้งใจไว้ได้เลย อย่างเช่น ตั้งใจว่าจะเข้าไปล่ากระทิงโทน ก็มักจะมีวัวแดงเดินมาให้เห็นก่อน หรือถ้าตั้งใจว่าจะเข้าไปยิงหมูยิงกวาง ระหว่างทางก็มักจะมีไก่ป่ากระรอกกระต่าย มาล่อตาล่อใจเราก่อนเสมอ คนที่เคยเดินป่าจะรู้เคล็ดนี้ดี ตะวันกำลังบ่ายคล้อยลับเหลี่ยมขอบฟ้าลงทุกที เวลาประมาณสิบห้านาฬิกาในตอนนี้ สำหรับในป่าดิบดงทึบ บรรยากาศมันมืดทึบเหมือนกับเวลาหกโมงเย็นก็ไม่ผ่าน ในที่สุดคนทั้งสามก็เดินทางกันมาใกล้ถึงกับโป่งยิงสัตว์ที่ว่าแล้ว พรานดำจึงเอ่ยขึ้นว่า เราจะพักทำอาหารเย็นกัน ที่บริเวณนี้กันก่อนนะครับ กินกันเสร็จแล้ว เราค่อยเดินตัดเข้าไปขึ้นห้างในโป่ง ผมมีห้างเก่าที่ทำเอาไว้ เดือนก่อนเพิ่งขึ้นมานั่ง ผมมั่นใจว่ายังใช้การได้ดีแน่นอน ประเดี๋ยวผมจะออกไปหาฟืนมาก่อไฟประกอบอาหาร ขอให้หมู่กับจ่ารออยู่ที่นี่ก่อนนะครับ อ้อ ระวังสัตว์ร้ายกันด้วยนะครับ ป่าแถบนี้สัตว์กินพืชเยอะ ที่ไหนมีเนื้อที่นั่นก็ย่อมมีนักล่าเป็นธรรมดาละ <laughs> พรานคำพูดจบก็เดินหายเข้าดงกอไม้ลวก หายเข้าไปในป่า ทิ้งให้สองนักผจญภัยอยู่กันตามลำพังเพียงสองคน <laughs> ตาคำนี่เข้าใจพูดแกล้งให้เรากลัวแล้วนะ หมู่เจียมหัวเราะ แต่จ่าทองใบไม่ขำด้วย เอ็งคิดว่าตาคำพูดหยอกเล่นเหรอหมู่เจียม แต่ที่ข้าได้ยินมา เขาว่าป่าแถบนี้เสือมันชุมยิ่งกว่ายุงซะอีก พรานทั่วไปเขาเลยไม่ค่อยเข้ามากัน อ้าว จ่า แล้วทำไมจ่าไม่บอกผมก่อนล่ะ ผมจะได้ไม่ตามมาด้วย ปัดโธ่ ไอ้หมู่ เอ็งจะกลัวอะไรวะ พวกพรานชาวบ้านอย่างดีก็มีแค่ปืนลูกซองเดี่ยว ส่วนใหญ่ก็เห็นมีแต่สะพายปืนแก๊ป มันก็ถูกต้องแล้วที่พวกพรานพวกนั้นจะไม่กล้าเข้ามา แต่เรามีนี่ ปืนใหม่แกะกล่องคาร์บินจุดสามศูนย์อย่างดีของทางราชการ กระสุนอีกไม่อั้น กะอีแค่เสือหนังบางๆ เจอคาร์บินเข้าไปนัดเดียว รับรองเจาะสนิท จ่าทองใบคุยโอ้อวดกับตำรวจรุ่นน้องเต็มที่ อันที่จริงจ่าทองใบเองก็ไม่ใช่พรานชำนาญป่าอะไรเลย ปกติก็จะแบกปืนจุดสองสองของตัวเองไปนั่งห้างยิงไก่ป่า ยิงกระจงแถวๆรอบๆหมู่บ้านนั่นเอง แต่คราวนี้เป็นเพราะแกเพิ่งได้รับปืนมาใหม่ของทางราชการ จ่าทองใบจึงกระหายอยากจะยกอันดับตัวเองเป็นพรานเต็มตัว กลับออกไปแกจะคุยโวกับใครได้ว่าตนเคยยิงหมูป่ายิงกวาง ถ้าโชคดีอาจจะได้ยิงเสือตัวเป็นๆกับเขามั่ง คงจะโด่งดังไปทั้งโรงพัก ยืดได้เต็มที่แน่ๆ เสียงสวบสาบดังอยู่ในดงกอหญ้าสาบเสือ คนทั้งสองที่กำลังคุยกันอยู่หยุดชะงัก หันไปทางต้นเสียงในทันที กอหญ้ากอนั้นมีอาการไหวยวบ คงจะมีสัตว์บางชนิดกำลังเดินทะเล่อทะล่าเข้ามาทางที่คนทั้งสองยืนอยู่ จ่าทองใบดึงมือหมู่เจียมเข้าไปหลบหลังต้นมะขามใหญ่ ใช้เป็นที่กำบัง และเล็งปืนจดจ้อง รอการปรากฏตัวของต้นเสียง ไม่นานก็ปรากฏหัวของหมูโทนขนาดใหญ่ แหวกดงกอหญ้าสาบเสือออกมา จ่าทองใบที่เล็งปืนรออยู่แล้ว ก็ลั่นไกใส่กลางหน้าผากหมูเคราะห์ร้ายในทันที เสียงปืนแผดเสียงดังสนั่น พร้อมกับเสียงร้องตกใจของหมู่เจียมที่ร้องขึ้นห้ามอย่างลนลาน อย่ายิงจ่า นั่นพรานคำ พร้อมกับเสียงปืนที่ดัง เจ้าหมูโทนมันกระเด็นหายกลับเข้าไปในดงกอหญ้าสาบเสือ แต่เสียงที่มันร้องแทนที่จะเป็นเสียงของหมู แต่มันกลับร้องเป็นเสียงของมนุษย์ โอ้ย เสียงของพรานคำ หมู่เจียมตะโกนลั่นออกมา ชิบหายแล้วจ่า นั่นพรานคำ พูดจบ เขาก็วิ่งตามเข้าไปในกอหญ้าสาบเสือทันที จ่าทองใบตะลึง มึนงงกับเหตุการณ์ พอได้สติ เขาจึงออกเดินตามหมู่เจียมเข้าไป แต่สิ่งที่เห็นต่อหน้า มันยิ่งกลับให้มึนงงหนักเข้าไปอีก เบื้องหน้าของหมู่เจียม มันคือหมูโทนเขี้ยวขาวตัวใหญ่ นอนตายสนิทอยู่กับที่ หมู่เจียมยืนตะลึงค้างอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งจ่าทองใบเดินเข้าไปตบไหล่ เขาจึงได้สติ อะไรกันจ่า เมื่อเมื่อตะกี้ผมเห็นว่าตาพรานคำเดินแหวกกอหญ้าออกมา แล้วจู่ๆจ่าก็ยิงเขากระเด็นเข้าไปในนี้ และแล้วทำไมมันกลายเป็นหมูไปได้ล่ะ สาบานได้เลยนะว่าฉันได้ยินเสียงพรานคำร้องโอ้ยด้วยซ้ำอ่ะ เสียงของหมู่เจียมพูดรัวลิ้นด้วยอาการตกใจและมึนงง เออ กูก็ได้ยินเสียงร้องโอ้ยเหมือนกัน แต่ตอนที่กูยิง กูขอสาบานเหมือนกันว่า กูเห็นเป็นหมูป่า กูก็เลยยิง จ่าทองใบตอบ ทันใดนั้น เสียงบุกป่าสวบสาบของอะไรสักอย่างกำลังวิ่งมาทางที่คนทั้งสองยืนอยู่ เสียงกู่ร้อง วู้วู้ เป็นเสียงของพรานคำ เขาส่งเสียงให้สัญญาณ บอกให้รู้ว่าเป็นตัวเขาที่กำลังจะเข้าไป เมื่อพรานคำโผล่หน้าออกมาก็ต้องตกใจ ที่เห็นคนทั้งสองเล็งปืนใส่ตน เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิง นี่ผมเอง พรานคำร้องลั่น ใช่ ใช่พรานคำจริงๆ ใช่ไหม หมู่เจียมถาม คนทั้งสองจึงลดปืนลง เมื่อกี้หมู่กับจ่ายิงอะไรกันหรือครับ นั่นไง พราน จู่ๆไอ้หมูโทนตัวนั้น มันก็เดินทะเล่อทะล่ามาเข้าทางปืน ฉันก็เลยยิงซะเลย ไม่รู้จะทำให้ป่าแตกหรือเปล่าเนี่ย จ่าทองใบอธิบายให้พรานคำฟัง รวมทั้งเรื่องแปลกๆที่เจอมาเมื่อสักครู่ พรานคำกลับหัวเราะและบอกว่า เจออาถรรพ์ป่ากันแล้วสินะครับ อ้อ แต่ยังไม่ทันได้ขึ้นห้างก็ได้เนื้อกันแล้วนี่นะ ไอ้เรื่องป่าแตกก็ไม่ต้องไปกลัวหรอกครับ สัตว์ป่าที่มันอยู่ไกลออกไป นอกๆเสียงปืนที่ดังไปถึงน่ะ พอดึกๆมันก็จะพากันลงมากินดินโป่งอีกนั่นแหละ ไม่ต้องกังวล พานคำจัดการก่อกองไฟ ทำร้านย่างเนื้อส่วนหนึ่งสำหรับมื้อเย็น โดยตัดเอาสะโพกท่อนขาหลังของหมูป่าตัวที่ถูกยิง ย่างไฟเผาหนัง แล้วใช้มีดขูดเอาขนที่ไหม้ออก จนเห็นแต่เนื้อแดง ยกขึ้นย่างกับถ่านไฟแดงๆ ทาด้วยเกลือ ไม่นานกลิ่นน้ำตกจากเนื้อย่างก็หอมโชยมา พานคำใช้มีดเดินป่า ตัดเฉือนเนื้อขาหมูย่าง แบ่งให้นายตำรวจทั้งสองลองชิม เนื้อขาหมูย่างหอมๆ เมื่อกัดเข้าปาก สัมผัสได้ถึงรสชาติเฉพาะของสัตว์ป่า คือมันจะมีกลิ่นสาบนิดๆ ต่างจากสัตว์เลี้ยงตามบ้าน แต่มันก็เป็นรสชาติที่อร่อยแปลกไปอีกแบบ เมื่อกินกันอิ่มเรียบร้อยแล้ว พานคำจึงชวนคนทั้งสอง ออกเดินทางกันต่อ เพื่อไปให้ถึงดินโป่ง เตรียมขึ้นห้างกันในคืนนี้ อ้าว แล้วหมูตัวนี้ล่ะพาน จะทิ้งไว้แบบนี้เหรอ หมู่เจียมถามขึ้น ไม่ทันที่พานคำจะตอบ จ่าทองใบก็แย่งตอบออกมาก่อนว่า ก็ทิ้งไว้นี่แหละ คืนนี้เราจะไปยิงเพิ่มอีกสักตัว พรุ่งนี้ก็กลับมาแบกกันออกไป พอจ่าพูดจบ พานคำก็หัวเราะ <laughs> ไม่ต้องไปกังวลกับมันหรอกครับ พรุ่งนี้ถ้าโชคดี กลับมาถ้ามันยังอยู่ดี ก็ช่วยกันแบกไป แต่ถ้ากลับมามันหายไปก็ช่างมัน ดีแล้ว ทิ้งไว้เป็นเหยื่อล่อพวกเสือสาง จะได้ไม่ไปกวนเราที่ห้าง พูดจบพานคำก็เดินนำออกมาโดยไม่สนใจซากหมูตัวนั้นอีก อ้าว ถึงแล้วล่ะครับ นั่นไง ห้างยิงสัตว์บนต้นมะค่านั่น ผมมาขัดห้างทิ้งไว้เดือนก่อน รับรองว่าแข็งแรงใช้งานได้ดี ถ้าทำธุระส่วนตัวกันเสร็จเรียบร้อย ก็เชิญขึ้นห้างกันได้เลยนะครับ พานคำกล่าว เมื่อคนทั้งสองปีนขึ้นห้างเรียบร้อย พานคำจึงปีนตามขึ้นไป โดยก่อนขึ้นห้าง เขายืนพนมมือบริกรรมคาถา เสร็จก็ปีนลูกทอยขึ้นห้าง เมื่อถึงลูกทอยลูกที่สอง เขาก็ก้มลงมาถอดลูกทอยลูกแรกออก เพื่อเป็นเคล็ดไม่ให้เสือสางปีนตามขึ้นมาได้ เมื่อคนทั้งหมดปีนขึ้นมานั่งบนห้างกันเรียบร้อย พานคำจึงอธิบายว่า ช่วงหัวค่ำยังคงไม่มีอะไรหรอก ขอให้นอนพักผ่อนเอาแรงกันก่อน ดึกๆ เมื่อพวกสัตว์ป่ามันออกหากินดินโป่ง ข้าจะปลุกนายทั้งสองเอง เวลาล่วงเลยผ่านไปอย่างช้าๆ คนทั้งสองนั่งหลับๆตื่นๆ บรรยากาศรอบๆตัวมันมืดชนิดที่คนนั่งใกล้กันยังมองหน้ากันไม่เห็น เห็นแค่เงาลางๆว่าเป็นคน ยิ่งผืนดินด้านล่างยิ่งไม่ต้องเพ่งตามอง มันมืดจนมองอะไรไม่เห็นสักอย่าง พรานคำใช้วิธีฟังเสียง หลายครั้งที่มีเสียงกุกกัก พรานคำจะส่องไฟขึ้นบนฟ้าก่อน แล้วจึงวาดลำแสงไฟลงมายังจุดที่มีเสียงของสัตว์ และก็พบกับดวงตาสีฟ้าดวงเล็กๆก็หลายครั้ง พรานคำบอกว่า ก็แค่กระจงหรือไม่ก็อีเห็นนะ อย่ายิงเลย เปลืองกระสุนเสียเปล่าๆ ลมหนาวในป่าลึก ช่วงเวลาตีหนึ่งตีสอง มันหนาวเหน็บจนปลุกให้สองนายตำรวจสะดุ้งตื่น เสียงพรานคำเป่าปาก เตือนคนทั้งสองให้เงียบๆ และคอยเงี่ยหูฟังเสียงประหลาดบางอย่าง ฟังสิครับ เสียงมันดังมาจากทางที่เรายิงหมูโทนทิ้งไว้ บรรยากาศในป่าใต้ห้างยามนี้ มันเงียบสนิท ปราศจากเสียงของแมลงหรือนกกลางคืน ทันใดนั้นก็แว่วเสียงดังมาแต่ไกล เมื่อคนทั้งสองลองตั้งใจฟัง จึงสามารถจับกระแสเสียงได้ มันเป็นเสียงของอะไรบางอย่างที่กำลังขู่คำรามยื้อแย่งกันกัดกินเนื้อหมูป่าตัวนั้น เสียงฟัดกันของอะไรบางอย่างจนไม้หักโครมคราม เสียงอะไรนะพราน หมู่เจียมถามขึ้น นั่นแหละครับ พวกผีปอบผีป่า มันกำลังรุมกินเหยื่อของมัน ผมบอกแล้วไง พรุ่งนี้ถ้าหมูมันยังอยู่ดี ก็ถือว่าดีไป แต่ดูแล้วคงจะไม่เหลือแน่ๆล่ะครับ ได้ยินดังนั้นหมู่เจียมและจ่าทองใบ ถึงกับตัวเย็นเฉียบ เสียวสันหลังวาบ ขนแขนลุกตั้งชัน และแล้วแล้วพวกพวกมันจะมาทางนี้ไหมล่ะครับพราน หมู่เจียมที่ตอนนี้กลัวจนพูดเสียงสั่นฟังไม่ได้ศัพท์ ก็ถ้ามันกินกันไม่อิ่มแล้วก็ไม่แน่นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวไป ผมทำมนต์บังตาไว้ ผีมันเข้ามาไม่ได้หรอก ไม่มีทางที่จะหาเราเจอแน่นอน ดูอาการของพรานคำไม่มีกังวลเลยสักนิด เหมือนเป็นเรื่องปกติ แต่คนทั้งสองตอนนี้กลัวจนขี้ขึ้นไปอยู่บนหัวสมองแล้ว จ่าทองใบที่อาวุโสกว่ายังไม่เท่าไหร่ แต่หมู่เจียมที่ยังใหม่กับป่า รู้สึกตัวร้อนๆหนาวๆ จนทำท่าจะจับไข้ซะแล้ว พรานคำเมื่อพูดจบก็ส่งขวดน้ำดื่มแบบของทหารที่แกซื้อมาจากตลาดนัดมือสอง ข้างในเป็นน้ำยอดข้าวใสๆ ที่เขาต้มเองกับมือ เอานี่ครับหมู่กับจ่า ซดกันคนละอึกแล้วก็จะดีขึ้นเอง นี่ผมกันเองเลยนะ แต่อย่าพาเพื่อนที่โรงพักมาจับผมทีหลังละกัน <laughs> พรานคำยังคงอารมณ์ดี <sighs> หมู่เจียมซดสะอึกใหญ่ ดีกรีแรงๆของเหล้ากันมันร้อนวูบจากลำคอลงสู่ท้อง ตอนนี้สีหน้าของเขาดีขึ้นเล็กน้อย เห็นไหม ผมบอกแล้วว่ามันช่วยได้ พรานคำกล่าว <laughs> เพียงไม่นาน เสียงของเหล่าผีปอบผีป่า ที่แย่งกันกัดกินหมูก็เงียบสงบไป เสียงแมลงป่านกเป้านกเค้าแมว ที่เป็นรหัสของป่าก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง พรานคำจึงบอกว่า เตรียมตัวกันได้เลยนะครับ ถึงเวลาของสรรพสัตว์จะออกมาหากินดินโป่งกันแล้ว และอีกสักพักใหญ่ๆ เหตุการณ์มันก็เป็นไปตามที่ตาพรานคำว่าจริงๆ ทีแรกมันมีเสียงของหมูจ่าฝูง มันเดินออกมาจากราวป่า ค่อยๆย่องอย่างระมัดระวังภัย ลงมาที่โป่ง เมื่อเห็นว่าปลอดภัย เหล่าหมูลูกฝูงนับสิบตัว ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ ต่างพากันทยอยตามกันออกมากินดินโป่งกัน พรานคำฉายไฟขึ้นบนท้องฟ้าอีกครั้ง สองพรานมือสมัครเล่น ยกปืนขึ้นประทับบ่า วาดลำกล้องปืนตามลำแสงของไฟฉาย ที่พาดจากเบื้องบนลงมาที่ดินโป่ง ทันทีที่ลำไฟฉายส่องจับที่ดวงตานับสิบดวงของหมูฝูง ปืนที่พร้อมยิงทั้งสองกระบอก ก็ปล่อยกระสุนขนาดจุดสามศูนย์ออกจากลำกล้องแทบจะพร้อมกัน คนทั้งสองยิงซ้ำไล่หลังหมูทั้งฝูงไปอีกคนละสองสามนัด เมื่อสิ้นเสียงปืน ปรากฏเจ้าหมูรุ่นสองตัว ขนาดกำลังดี นอนตีแปงอยู่กับที่ สักพักก็สงบนิ่งไป ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ทั้งสองตัวเลยครับ เอาละ คืนนี้เราได้ยิงกันแล้ว นอนกันต่ออีกสักหน่อย พรุ่งนี้ค่อยลงไปดูกัน หมู่เจียมและจ่าทองใบ ตอนนี้เหมือนกับได้ปลดปล่อย หายจากอาการตื่นเต้นแล้ว เขาทั้งคู่เอนตัวลงนอนบนห้างตามที่พรานคำบอก และหลับไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้ จ่าทองใบใช้นิ้วมือสะกิดหมู่เจียมให้ตื่นอีกครั้ง นี่ ฟังสิ เสียงอะไรนะ จ่าทองใบถาม คนทั้งสองค่อยๆลุกขึ้นนั่งและเงี่ยหูฟังเสียง เสียงดังจับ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  ดังมาจากซากหมูตัวที่เขายิงไว้ พลันก็มีมือของพรานคำเอื้อมมาจับไหล่คนทั้งสองพร้อมกัน เขาทำเสียงจุ๊ๆให้เงียบไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะจัดการเอง น้อยแน่ อีผีส้นตีน กล้ามาลักกินหมูกู เดี๋ยวเถอะมึง พรานคำเอาไฟฉายประกบกระโจมปืน เป็นปืนแก๊ปสามปลอกม้าดีดของแก วาดลำไฟฉายลงไปที่ต้นเสียง เสียงนกสับดังแกรก พร้อมกับเสียงปืนลั่นเปี้ยง แน่นๆ เพราะอัดดินดำไว้เยอะ ภาพตรงหน้าทำเอาไม่ว่าจะหมู่หรือจ่า ก็พากันช็อกหงายหลัง เป็นลมหมดสติพร้อมกันทั้งคู่ ภาพที่คนทั้งสองเห็นก่อนจะหมดสติ มันคือภาพของนางผีปอบในชุดดำที่กำลังนั่งเคี้ยวไส้หมู ถูกปืนแก๊ปยิงเข้ากลางอกจนกระเด็น มันร้องอย่างโหยหวน และลุกขึ้นกระโจนหนีไป ทั้งหมู่และจ่า คนทั้งสองตื่นมาอีกทีในตอนเช้า พรานคำจัดแจงหาอาหารเช้าให้ หลังจากกินอาหารกันเสร็จ คนทั้งคู่ก็รบเร้าขอให้พรานพากลับในทันที คงจะเข็ดขยาดกับการนั่งห้างกันไปอีกนาน ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังและอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ